สิวผดสิวผื่นที่ชอบขึ้นแล้วก็จุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยคือดีขึ้นหายเกลี้ยงแบบว่าคือถ้าใครเป็นสิวผดเนี่ยจะรู้เลยว่าสิวผดบริเวณรอบปากและคางเนี่ยรักษาหายยากมากมันหายไปแบบว่าเกือบหมดเลยคือ แทบไม่มีสิวขึ้นมาใหม่แล้วนะคะจุดด่างดำเนี่ยขึ้นมาแล้วแบบหายยากมากกอไก่ล้านตัวทางแบรนด์มีการทดสอบผลิตภัณฑ์มากกว่า 20 ครั้งใครที่มีปัญหาผิวหน้าไม่เรียบเนียนเป็นสิวผดสิวอุดตันหน้าแห้งผิวดูโทรมแต่งหน้ายังไงก็ไม่สวยแอนมีไอเทมดีๆมาฝากล่าสุดนะคะก็ได้ลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะซึ่งทางแบรนด์ได้ส่งมาให้แอนลองใช้อะทุกคนแต่ว่าทางแบรนด์ก็คือน่ารักแล้วก็จริงใจมากๆคือเขาอะให้แอนลองก่อนแบบลองใช้จริงๆเลยแล้วก็ค่อยมาแท็กกันว่าผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะซึ่งแอนก็ได้ลองผลิตภัณฑ์เขามาคือใช้แต่ผลิตภัณฑ์เขาเลยนะเป็นตัว Day Cream แล้วก็ตัว Night Cream นะคะไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลยติดต่อกันมาประมาณเกือบ1เดือนเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยมัน work คือมันไม่ได้แบบว่าวันสองวันว้าวนะทุกคนแต่ว่ารู้ตัวอีกทีอะผิวหน้ามันดีขึ้นแบบสิวผดสิวผื่นที่ชอบขึ้นแล้วก็จุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยคือดีขึ้นหายเกลี้ยงแบบว่าจุดด่างดำก็คือจางลงมากๆส่วนสิวผดอะไรเงี้ยคือหายเกือบหมดเลย มัน work อ่ะพูดมาตั้งนานบอกสักทีสิตัวไหนก็คือนี่เลยค่ะตัวนี้ Kitus นะคะเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่กำลังมาแรงในหมู่พศเก่า
Total Vita Complex Cream วิตามินบำรุงเข้มข้นในตอนเช้า Peptinol Barrier Cream Night Cream ทาก่อนนอน
ตัว Total Vita Complex Cream นะคะตัวนี้จะใช้เป็น Morning Routine จะบอกว่าตัวนี้คือตามชื่อเลยเขาเป็นการมัดรวมวิตามินมาให้แบบจุกๆในหลอดเดียวไม่ว่าจะเป็นวิตามิน C B3 B5 หรือว่าวิตามิน E จะบอกว่าแต่ละส่วนผสมเนี่ยเขาช่วยทำให้ตัวครีมมี synergy ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของครีมมากยิ่งขึ้นวิตามิน E และ B5 หรือที่เรียกว่าโทโคฟิรอลและแพนทีนอลมีคุณสมบัติในเรื่องของการช่วยปลอบประโลมผิวเสริมสร้างเกราะป้องกันทำให้ผิวแข็งแรงส่วนตัววิตามิน C วิตามิน E และวิตามิน B3 นั้นเป็นส่วนผสมสำคัญที่ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบของผิวซึ่งดีมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาสิวช่วงก่อนหน้านี้นะคะก็มีปัญหาผิวเยอะมากเนื่องจากว่าอากาศเปลี่ยนแปลงด้วยแล้วก็ฝุ่น PM ด้วยทำให้ช่วงก่อนนี้นะผิวแห้งลอกแล้วก็สิวผดสิวผื่นจุดด่างดำคือขึ้นมาพรึบส่วนมากนะคะมักจะมีสิวบริเวณรอบกรอบหน้าตรงนี้นะคะแล้วก็สิวผดที่ชอบขึ้นบริเวณรอบปากแล้วก็คางคือถ้าใครเป็นสิวผดเนี่ยจะรู้เลยว่าสิวผดบริเวณรอบปากและคางเนี่ยรักษาหายยากมากคือแบบจะเป็นหายหายวนๆไปวนมากลับมาเป็นใหม่ซ้ำอยู่อย่างนั้นนะคะแต่ว่าพอได้ลองใช้ตัวนี้รู้สึกว่ารู้ตัวอีกทีก็คือสิวผดอะไรอย่างเงี้ยมันหายไปแบบว่าเกือบหมดเลยคือ แทบไม่มีสิวขึ้นมาใหม่แล้วนะคะคือรู้สึกได้เลยว่าผิวมันแบบว่าแข็งแรงขึ้น และอีกอย่างที่ชอบเลยของตัวนี้นะคะก็คือ feeling ตอนใช้งานตอนเช้าทุกคน เพราะว่าตัวนี้เขาเป็นตัวที่เป็นแบบวิตซีใช่ไหมมันก็จะมีกลิ่นวิตามินซีอ่อนๆ เวลาเราใช้มันก็จะรู้สึก fresh นะคะ แล้วก็ตัวเนื้อครีมเขาอะเดี๋ยวให้ดู มันจะมีความบางเบาทุกคน คือตัวเนื้อครีมเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ คือตอนแรกอะคิดว่า เอ๊ะ มันจะแบบหนาไหม มันจะหยาไหม แต่ว่าไม่นะทุกคนเนี่ยรูปให้ดู คือเนื้อครีมเขาอะไม่บางเกินแล้วก็ไม่หนาเกินนะคะ คือกำลังดี เวลาเกลี่ยๆเนี่ย เดี๋ยวสักพักมันก็จะเป็นแบบ moist เป็นน้ำๆแบบนี้ แล้วก็ซึมเข้าผิวไปเลย ส่วนมากคนบ้านเราเนาะก็มักจะกลัวการใช้ครีมที่แบบเนื้อครีมเข้มข้น เพราะกลัวว่าหน้าจะมันระหว่างวันนะคะ แอนก็เป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนไม่กล้าใช้ครีมที่แบบอุ้ยเข้มข้นมากๆอะไรเงี้ย กลัวหน้าจะมัน แต่ก็เพิ่งมารู้ว่าจริงๆแล้วการทาครีมเนี่ยควรจะทาให้ถึง เรียกว่าทาให้ชุ่มชื้นมากที่สุดเพื่อที่ว่าระหว่างวันเนี่ยผิวจะได้ไม่แห้ง เพราะว่าถ้าผิวแห้งระหว่างวันเนี่ยผิวก็จะยิ่งผลิตน้ำมันออกมาบนผิวใช่ไหมทำให้นี่แหละทำให้เราเกิดสิวปัญหาสิวก็จะตามมา แต่ว่าตัวนี้นะคะก็จะช่วย balance ระหว่างน้ำแล้วก็น้ำมันบนผิวทำให้พอผิวมัน balance เนี่ยผิวก็จะไม่ผลิตน้ำมันออกมาทำให้ไม่เกิดสิว และที่สำคัญก็คือรูขุมขนกระชับด้วย แล้วก็ช่วยทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสด้วย ใครที่มีปัญหาผิวหน้าไม่เรียบรูขุมขนกว้างมีสิว แนะนำตัวนี้เลย อีกตัวหนึ่งที่แนะนำให้ใช้คู่กันนะคะ คือตัวนี้เลยตัว Peptinol Barrier Cream นะคะ ตัวนี้ส่วนผสมหลักของเขาคือเป็น Pure Retinol แล้วก็เปปไทด์ถึง 9 ชนิดด้วยกัน มีประสิทธิภาพในการรักษาสิวนะคะ ฟื้นฟูผิวลดเลือนริ้วรอย ช่วยผิวกระชับผิวแข็งแรง
Peptinol Barrier Cream มีเรตินอลและเปปไทด์ 9 ชนิด เรตินอลมีประสิทธิภาพในเรื่องของการรักษารูขุมขน ช่วยให้ผิวหน้าเต่งตึงกระชับ เรตินอลยังเป็นส่วนผสมที่ใช้สำหรับการรักษาสิวโดยตรง ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วและขจัดน้ำมันที่ตกค้างอยู่ในรูขุมขน ส่วนตัวเพปไทด์ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูสภาพผิวให้ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ป้องกันการเกิดสิวซ้ำ
คือด้วยวัยเนี่ยผิวเราก็จะเริ่มมีความ aging นะคะ รูขุมขนไม่กระชับ ผิวเริ่มมีความหย่อนคล้อย แล้วก็ช่วงนี้ปัญหาฝุ่น PM ก็ยิ่งทำให้ผิวเราอะบอบบางอ่อนแอ แล้วก็แพ้ง่าย สิวผดสิวตันเนี่ยขึ้นเยอะมาก เฮ้ย สำคัญคือจุดด่างดำเนี่ยขึ้นมาแล้วแบบหายากมากกอไก่ล้านตัว ตัว Peptinol Barrier Cream นะคะ แอนจะบอกว่าแอนใช้แบบโบกหนาๆเลยก่อนนอนทุกคน คือตื่นมาคือผิวเด้งฟูมากๆ จะบอกว่าใช้ตัวนี้แล้วคนทักเยอะมากว่าไปทำอะไรมาผิวดีขึ้นนะคะ ที่สำคัญนะคะ ไม่ทำให้ระคายเคืองผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ เพราะว่าแบรนด์เขาใส่ส่วนผสมที่ช่วยปลอบประโลมผิวมาให้แบบจุกๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้เรตินอลแอนก็แนะนำว่าลองใช้แบบปริมาณน้อยๆก่อน อาจจะเป็นวันเว้นวัน แล้วก็ดูว่าผิวเรามีเอฟเฟกต์ไหม แต่ว่าถ้าไม่มีก็คือสามารถใช้ได้ทุกวันเลย ส่วนตัวแอนนะคะ ใช้ทุกวันไม่แพ้ แล้วก็
โบกแบบหนาๆไปเลยจ้าจุกๆไปเลยผิวแบบเด้งฟูแบบรวดเร็วนะคะ เอาจริงๆส่วนผสมก็คือพรีเมียมมากนะ เพราะว่าปกติแล้วเครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของเรตินอลแล้วก็เปปไทด์เนี่ยจะค่อนข้างมีราคาสูงนะคะ เพราะว่า2ตัวนี้เขาโดดเด่นในเรื่องของการกู้ผิว แก้ปัญหาผิว เรื่องริ้วรอย รูขุมขนกระชับ คือว่าตัวตึงของรุ่นเอางี้ดีกว่า แต่ว่าหลอดเนี้ยให้มาทั้ง2ตัวนะคะ คือได้ทั้ง2อย่างในหลอดเดียว เรียกว่าคุ้มมากๆ และที่สำคัญก็คือราคาดีด้วย อีกอย่างนะคะ แบรนด์ Kitus เนี่ยเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตโดยบริษัทยา เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นได้เลยเรื่องคุณภาพของส่วนผสมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทางแบรนด์มีการทดสอบผลิตภัณฑ์มากกว่า 20 ครั้ง เพื่อให้ได้สูตรที่ดีมีประสิทธิภาพมากที่สุด ตอบโจทย์คนเป็นสิวเรื้อรังแบบแอนมากๆ ส่วนใครที่สนใจ Kitus นะคะ แอนก็จะแปะช่องทางไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะ แล้วก็ฝากแบรนด์ Kitus แบรนด์น้องใหม่จากเกาหลีด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนวิดีโอหน้าจะมาแชร์ผลิตภัณฑ์อะไรอีกก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะ